คุณกรภัทรค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ สวัสดีแฟนรายการ
ค่ะ
Business Line Life ด้วยครับผม
ค่ะ บรรยากาศตลาดหุ้นนะก็ยืนยืนลบๆอยู่นะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับก็เปิดวันแรกก็ดู ทรงๆนะครับ volume ก็ วันนี้วันแรกที่ uptick มีผลใช่ไหม
ค่ะ
ก็เงียบไปเลยนะนะครับบรรยากาศการลงทุนก็เงียบไปเลยนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ก็ volume สองหมื่น สี่พันล้านบาทนะครับ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
เอ่ออันเนี้ยก็สะท้อน volume จริงๆช่วงเนี้ยนะครับ ที่มันก็ค่อนข้างจะซึมนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ก็ตามเองก็ต้องรอลุ้นแหละ catalyst ที่เราได้เรียงไปนะครับ
อืม
ในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นเพราะว่ามาตรการ uptick ก็จะทำให้ตัวความผันผวนอาจจะน้อยลงมาหน่อยนะครับ ที่เหลือเราก็ลองดูว่าเออหุ้น
ค่ะ
เอ่อรายตัวนะครับ มันเริ่มมีโครงสร้างของการฟื้นตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็จับตาดู
ค่ะ
ทิศทางตลาดโดยรวมนะครับ ซึ่งภาพใหญ่เราก็อัปเดตไปแล้วภาคเช้านะครับว่า Key Factor ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะ เรื่องตัว ทิศทางเศรษฐรัฐเงินเฟ้อ แล้วก็อาจจะนำไปสู่
ค่ะ
โอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ภายในบ้านเราก็ เรื่องตัวมาตรการ เสริมสภาพคล่องนะครับให้กับ
ค่ะ
long term fund ภายในประเทศนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสัญญาณเศรษฐกิจภายใน แล้วก็เสถียรภาพของตัวรัฐบาลนะครับ
อืม
ก็เป็น trigger หลักๆที่ นักลงทุนต้องตามดูนะครับ ซึ่งถ้าค่อยๆ unlock ได้ด้วยความที่ตลาดเองเนี่ยก็ซับปัจจัยลบมาเยอะแล้ว ก็น่าจะมีโอกาสที่จะค่อยๆนะครับฟอร์มตัวแล้วค่อยฟื้นตัวขึ้นมานะครับวันนี้เราเห็นว่าหุ้นไทยเองเนี่ย โดนถ่วงดูเป็นพวก
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลกับ เอ โอ ที เนาะยังคงลงระดับประมาณ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ในโรงโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม
นะครับ เอ โอ ที ก็คือเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปตท.โอ้ ก็ถือว่าสามตัวใหญ่นะก็ลงกัน
อืม ยกเว้นแบงค์นะ
นะครับเดลต้าก็ลง ครับแบงก์วันนี้ก็ขยับกันหน่อยๆเนาะจริงๆแบงก์ก็เป็นช่วงที่สัปดาห์ที่แล้วไปปลายสัปดาห์เนี่ยเขามีการ preview earning กัน โดยส่วนใหญ่นะครับในภาพรวมเราก็จะเห็นว่าตัวส่วนต่างดอกเบี้ยรับก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะครับแต่ว่าทิศทางตัว
ค่ะ อ่าเริ่ม
asset quality ก็เป็นอะไรที่ตลาดเองก็จับตาดูนะครับด้วยภาพที่เศรษฐกิจมันไม่ได้ฟื้นเร็วมากนักเนี่ยนะครับคุณภาพของสินทรัพย์จะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นอะไรที่ตลาดเองก็จับตาดูแล้วก็ เราก็เห็นตัวแบงก์พาณิชย์นะครับ บางแห่งก็เริ่มมีการออกมาช่วยเหลือพนักงานนะครับ
ค่ะ กสิกรฮะ
ขึ้น ครับผมใช่
เงินช่วยเหลือคนละหมื่นบาท
อันนี้ก็ คนละหมื่นบาทนะนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการช่วยพนักงานภายในของรายบริษัทนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับเอ่อถามว่า วันนี้นะ เซ็ต เราคุยกันตอนนี้ลงมาต่ำกว่าพันสามอีกรอบหนึ่งนะครับ
พัน สาม
อืม ต่ำพันสามอีกรอบหนึ่งก็วันนี้ก็ ถ้าดูตามภาพนี้ก็น่าจะมี support บริเวณหนึ่งสองเก้าห้าแหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านบนก็ช่วงที่เหลือก็หนึ่งสามศูนย์หกนะครับ
เหมือนเดิม
ผมว่ากรอบนี้ช่วงช่วงที่เหลือนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ เซ็ตน่าจะแกว่งตัวในกรอบนี้ครับผม
ค่ะ ส่วน เอส ห้าสิบ ซีรีส์ยูล่ะคุณเอ็ดค่ะ
ครับเมื่อเช้าอยู่สองสี่เนี่ยมันมีจังหวะ rebound ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ติดบริเวณแนวต้านหลักก็คือแปดศูนย์หกนะครับแปดศูนย์หก
ค่ะ
นะครับ ใครเล่น trading long นะแปดศูนย์หกกับแปดหนึ่งสองเป็นแนวต้านนะครับ
อืม
หลุดแปดร้อย stop loss นะนะครับ ดูแปดร้อยไว้นะครับใครเล่นใครเล่นใครเล่น
ค่ะ
long ส่วนใครเล่น short ใครเล่น short นะครับ ถ้าเบรกเหนือแปดศูนย์หกก็ stop เหมือนกันนะครับผม
ค่ะอืม
ครับผม
อ่ะก็ประมาณนั้นส่วนทองคำเช่นกันใช่ไหมฮะคุณเอ็ดค่ะ
ทองคำแคบเนาะพี่มอน
ค่ะค่ะ
อืมก็เหมือนเดิมนะครับ จุดที่จะดูไม่ดีก็คือถ้าหลุด สองพันสามร้อย เนี่ยนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ด้านบนก็ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็แคบเหมือนกันทองคำช่วงนี้นะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตแล้วกัน
ค่ะ
มันมีแรงขายกระแทกหลุดเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
ในวันที่มันทำท่าเหมือนจะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหลักได้นะครับ ทุกรอบเลย เป็นอย่างนี้มา สองสาม รอบแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงว่าเออพอขึ้นไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นนะครับ วันต่อมาเนี่ยมันมักเผชิญแรงขายกดลงมาเลยนะครับ ทองคำจากจุดนี้ไปเนี่ย จุดเอื้อหนุนเนี่ยนะครับ หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องตัวอิทธิพลของดอลลาร์ที่น่าจะอ่อนลงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแรงหนุนหลัก
อืม
เรื่องเงินเฟ้อที่จะ support ทองคำน่าจะผ่านไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้วงจรเงินเฟ้อมันเริ่มลงนะครับ เรื่องตัวความเสี่ยงการเมืองประเทศ
ค่ะ
อันนี้ก็มามาไปไปก็คงต้องค่อยๆตามดูนะครับ แล้วก็จุดที่ไม่แน่ชัดก็คือแรงหนุนจากการซื้อนะครับ ตุนทองคำเพื่อเป็น international reserve ของทางกลางใหญ่ๆ เช่นจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้เองมันเริ่มไม่ซื้อ ก็ต้องบอกว่ายังเป็น question อยู่ว่าเอ๊ะมันจะมีไม้ต่อไหม ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องแรงเทของทองคำอีกรอบหนึ่งครับผม
ทองคำก็แกว่งๆเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
รอกันทั้งโลกรออะไรกัน <laughs> ไม่ได้
หมายถึง
รอดอกเบี้ยอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
จริงๆเอ่อก็รอดอกเบี้ยสหรัฐนี่แหละนะครับ
สินทรัพย์โดยทั่วไป
ถ้าถ้าเป็นภาพรวมของตัวทองคำซึ่งตอนนี้ทองคำมัน driver มันเหลือแค่แค่เรื่องตัววงจรดอกเบี้ยนะครับเอ่อส่วนพวกสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ
อืม
ก็อย่างที่เราทราบกันแหละหนึ่งก็เศรษฐกิจรายประเทศใช่ไหมครับ กับวงจรดอกเบี้ยลงของ
ค่ะ
ยู เอส เนี่ยเป็นสองตัวนะครับหลักๆที่จะ drive ในแต่ละตลาด โดยเฉพาะพวกตลาดเกิดใหม่เองนะครับ แล้ว quarter สามมันก็จะเป็นช่วงที่น้ำหนักในเรื่องตัวการพิจารณาแนวโน้มนโยบายของสหรัฐเนี่ยจะเข้ามามีผลต่อการลงทุนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือสหรัฐเนี่ยคือความไม่แน่นอน ในช่วง quarter สามนะครับความไม่แน่นอนด้านนโยบายกำลังจะเกิดเพราะว่าเอ่อมันจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งไงในช่วง
ค่ะ อืม
เอ่อ quarter สี่เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะ quarter สามปกติเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเองส่วนใหญ่จะเริ่มเริ่ม sideway ละหรือว่าจะมีการพักตัวลงมานะครับส่วนตลาดอื่นจะได้อานิสงส์บวกมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ ทิศทางนโยบายการเงินสหรัฐที่ลง นะครับเร็วกว่าคิดที่คิดไหมแล้วก็เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนเดือนกรกฎาคมเองในฝั่งเอเชียเองก็ตามดูจีน นะครับ จีนเนี่ยก็ จะมีความคาดหวังจาก โปลิตบูโรนะครับ ที่น่าจะมีการประชุมกันในเดือนนี้นะครับว่าจะมีนโยบายกระตุ้นด้านไหนออกมาบ้างนะครับ
ค่ะ
สามสี่ ด้านครับที่เราประเมินไว้ก็ property sector ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พวกเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวยานยนต์นะครับน่าจะเป็น sector หลักๆที่ ทางการจีนมีโอกาสที่จะพิจารณานะครับมาตรการทีละภาคส่วนที่อาจจะออกมาครับผม
ค่ะ อา ได้ครับ ก็โดยรวม ๆ ก็ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีกระแสอะไรรุนแรงใช่ไหมคะคุณ Hat?
ครับผมก็บ้านเราก็ต้องรอ sentiment ที่มัน ปรับ mood and tone นะครับซึ่งในด้าน
ค่ะๆ
sentiment เองก็ต้องรอดูเรื่องตัวพัฒนาการด้านการเมืองเนาะนะครับประมาณนี้แหละครับผม
ค่ะ โอเค อะ ก็ประมาณนี้ <chuckles>
ได้ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็บรรยากาศโดยรวมก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะคะ
สวัสดีครับ
นักลงทุนก็ติดตามกันไป ตอนนี้ก็มอนิเตอร์ในส่วนปัจจัยในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศ ในประเทศของไทยก็เรื่องราวการเมืองไทยนั่นเอง ต่างประเทศก็ อ่า ติดตามเรื่องกำลังการผลิตหรือทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ทั้งของจีนนะคะ แล้วก็สหรัฐนั่นเองค่ะ